เมื่อรเราได้บูชาพระรัตนานตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนว่วมุ่งตรงต่หนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งคัดสมา โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบาย คลายกระตอนที่เราใกล้จะหลับจะไปบีบเปลือกตาอยากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรข้างบนในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็าตามให้ปลด ให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างเราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานะั้นปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตับม,ามา้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติว่าเป็นที่โล่งๆว่าง เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในใคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใสใเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในใคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส เรานี้เราก็นึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราได้ทำมานับพบนับชาบไปทนุนจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้บุญล่าสุดคือมหากถินในมหากราฐานที่ผ่านมาซึ่งเรายัางปลื้มปิติ ในบุญนั้นยังไม่หายเลยกับบุญใหม่ที่เราจะถวายสังฆทานและปัจจัยไยยธรรมแด่พระเทรานุเทละสามพันวัดทั่วประเทศรวมหมดเป็นจุดเดียวกันที่กลางกายเป็นดวงบุญใส เป็นดวงบุญใสใสกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกระดับแต่งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าให้เรานึกถึงบุญนี้นะจ๊ะยิ่งนึกถึงบุญ ดวงบุญก็ยิ่งขยายแล้วก็จะไปเชื่อมโยงบุญเก่ามาต่อบุญใหม่เป็นบุญในอนาคตเราจะใช้ทุกขั้นตอนโดยเฉพาะตอนใกล้จะละโลกนั่นแหละสำคัญมากทีเดียวจะทำให้จิตผ่องใสไม่เศร้าหมองลูกทุกคนจะต้องฝึก ให้ชำนาญฝึกนึกฝึกคิดฝึกหยุดฝึกนิ่งในกลางดวงบุญบ่อยบอยให้ชำนานเมื่อถึงวาระที่เราจะต้องใช้สิ่งนี้เป็นแสงสว่างนำทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์เราจะได้ทำเป็นไม่ว่าตอนนั้นเราจะเกิดทุกขเวทนากลา่าหรือว่า เบาบางก็ตามมันจะต้องใช้ทุกบุญต้องใช้บุญนี้แหละถ้าไม่มีวิบากกรรมมากการจะเดินทางไปสู่ปรโลกมันก็ง่ายสะดวกสบายแต่ก็ต้องนึกถึงบุญอยู่ดีนั่นแหละภาพแห่งบุญก็จะได้ฉายมาปรากฏให้เราเห็น แต่ถ้าหากว่าเป็นวิบากกรรมทุกเวทนากราก็ต้องแข็งใจนะลูกนะแข็งใจทีเดียวทำใจหยุดนิ่งนึกถึงบุญนึกนิดเดียวว่าบุญที่าพเจ้าได้ดทำมาทุกบุญจงมาปรากฏแต่ถ้านึกอย่างนี้นะมันก็ไม่มีแรงนึกแล้วก็ก็สัมมาอรหังไปแต่ถ้าหากไม่มีแรงสัมมาอรหัง ก็นิ่งนึกนิดเดียวอะบุญนึกแค่นี้นะจ๊ะบุญจงบังเกิดขึ้นขออนุภาพแห่งบุญที่กบเจ้าได้กระทำหรือบุญอย่างเดียวเพรนึกถึงบุญกระแสทานแห่งบุญก็มาเลยจะลดตรงกลางเป็นดวงบุญให้เราได้เห็นได้ชัดทีเดียวแต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆจนเข้าถึง เขาถึงดวงบุญเขาถึงดวงธรรมเขาถึงกายภายในเขาถึงองค์พระตอนนั้นน่ะจะมาทุกอย่างพร้อมๆกันเลยเป็นดวงใสๆเป็นองค์พระใสๆหรือกลางองค์พระก็มีดวงบุญใสๆหรือองค์พระอยู่ในกลางดวงบุญนั่นแล้วแต่เกิดขึ้นมาทเทียวชัดจำ อยู่ในใจของเราเนี่ยที่เราเห็นได้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นต้องฝึกตรงนี้ให้จำนานนะลูกนะฝึกไปเลยๆฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่าขี้เกียจนั่งธรรมะเพราะว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นที่พึ่งกับเราบุญนี่แหละเป็นที่พึ่งพระธัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่งนอกจากนี้ไม่ใช่เพราะ,ะนั้นฝึกอันนี้เนี่ย สิ่งนี้ก็เพื่อตัวของเราถ้าเรารักตัวเรานะเราก็จะทงนึกถึงบุญบ่อยๆนึกถึงองค์พระฝึกหยุดฝึกนึ่งทำใจใคุ้นกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้ดีนะลูกนะ,ะถึงคราวขับขันในยามไหนตอนไหนสถานการณ์ใดเราก็จะได้ใช้สิ่งนี้แหละ เป็นที่พึ่งกับเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ลูกทุกคนปล่อยใจให้หยุดให้นิ่งให้ใสใสอยู่ในกลางดวงบุญใส่ใส่แต่ใครเข้าถึงองค์พระก็กลางองค์พระใส่ใสนะลุงนะขึ้นนี้กระเช่นเคยใครเหนื่อย ใครง่วงใครเพลียใครตั้งใจมากเกินไปนั่งแล้วมันตึงก็ผ่อนคลายด้วยการปล่อยให้หลับอยู่ในกลางกายกลางฐานที่เจ็ดอย่างสบายๆพอสดชื่นตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ทำความเพียรต่อใครเมื่อยก็ขยับ ฟงก็หลืมตาแล้วก็ก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในก,การเข้าถึงพระรัตนาตรัยในตัวนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบ